สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูกรณีศึกษานะครับที่เกิด UE error นะครับ ตอนเครื่องเพิ่งติดตั้งไปครั้งแรกแล้วก็ใส่ผ้าไม่ได้เยอะนะครับ แต่เกิด UE เลย ปกติแล้ว UE จะเกิดจากการใส่ผ้าเยอะ แต่ถ้าใส่ผ้าไม่เยอะแล้วเกิดเนี่ย จะต้องเกิดจากการที่พื้นของมันเอียงนะครับ เรามาดูวิธีแก้กันนะครับ
อันนี้นะครับ ลักษณะการเกิด UE ขึ้นบ่อยๆ เกิดได้จากถังไม่ balance เพราะตอนติดตั้งไม่ได้ดูระดับ วิธีสังเกตนะครับ เวลาตั้งเครื่องให้ล้วงมือเข้าไปดูระยะห่างด้านหลังและด้านหน้า อันนี้ลักษณะนี้คือมันเทมาด้านหน้า วิธีแก้ไขก็คือให้เราปรับที่ขา ขาเขาจะมีตัวหมุนตัวรอง ให้เราปรับ ให้เราค่อยๆปรับ ค่อยๆวาง แล้วก็มาสังเกตดูด้านบน ให้กะดูเอามือกะดูครับ เอามือทาบดูว่าระยะห่างระหว่างด้านหน้าและด้านหลัง มันควรจะเท่ากัน แค่นี้ก็จะหมดปัญหาเรื่องถังเหวี่ยง ถังไม่ balance